โรงเรียนบ้านสาหร่าย ตั้งอยู่บ้านสาหร่าย หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต สอง โรงเรียนบ้านสาหร่าย ได้กำหนดกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ให้มีรูปแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมการให้บริการระหว่างโรงเรียนและชุมชนในเขตพื้นที่บริการ แต่ละกิจกรรมล้วนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยสร้างความตระหนักที่จะพัฒนานักเรียนและการบริหารจัดการศึกษา ผ่านกระบวนการเรียนรู้ของรายวิชาต่างๆ โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม บูรณาการอย่างเหมาะสม แต่ละรายวิชา เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม และยั่งยืนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนบ้านสาหร่ายจึงมีกิจกรรมที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ทุกระดับ ตั้งแต่ตัวบุคคล โรงเรียน รวมไปถึงชุมชน ในเขตพื้นที่บริการ ดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง สาหร่ายร่วมใจไร้ขยะในโรงเรียน ทุกเช้าหลังเดินทางมาถึงโรงเรียน ช่วงเวลาก่อนทำกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนโรงเรียนบ้านสาหร่าย จะช่วยกันทำความสะอาด บริเวณที่ตนเองได้รับผิดชอบ และมีการประกวดห้องเรียนในแต่ละวัน และทุกๆเดือนจะมีการมอบรางวัลให้แก่ห้องเรียนที่มีคะแนนสูงสุด กิจกรรมที่ สอง Big Cleaning Day แต่ละสัปดาห์จะให้นักเรียนทุกห้อง ดูแลสิ่งแวดล้อม บริเวณที่ตนเองรับผิดชอบ ให้สะอาด เรียบร้อย สวยงาม น่าอยู่ และน่าเรียน กิจกรรมที่ สาม ธนาคารขยะ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้คุณค่าของขยะ การคัดแยก การทิ้งขยะให้ถูกที่ ในช่วงพักกลางวันของทุกๆวัน จะมีคณะกรรมการสภานักเรียน มารอรับขยะจากนักเรียนที่เก็บขยะมาส่งเพื่อสะสมแต้ม พร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับการคัดแยกขยะให้ถูกถัง ถูกที่ โดยมีการกำหนดแต้มของขยะ ดังนี้ ขยะหนึ่งชิ้นแลกได้หนึ่งแต้ม ขวดน้ำหนึ่งขวดแลกได้ห้าแต้ม เมื่อสะสมครบหนึ่งร้อยแต้ม จะได้รับคูปองเพื่อไปแลกรางวัลจากสหกรณ์โรงเรียน จากนั้นสภานักเรียนจะนำขวดน้ำและกระดาษไปขายกับชาวบ้านในชุมชนที่มารับซื้อถึงโรงเรียน กิจกรรมที่ สี่ ดนตรีแลกขยะ เป็นกิจกรรมที่นำดนตรีมาเป็นแรงจูงใจให้นักเรียน ช่วยกันเก็บขยะ เพื่อเป็นบัตรเข้าชมดนตรี โดยขยะ สิบ ชิ้นนำมาแลกบัตรได้หนึ่งใบ กิจกรรมนี้ขยายผลไปยังชุมชน โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน ได้นำขยะเข้ามาแลกบัตร เข้าชมการแสดงดนตรีของบุตรหลาน เป็นการสร้างสัมพันธ์ไมตรีระหว่างชุมชนและโรงเรียนได้เป็นอย่างดี กิจกรรมที่ ห้า ปลูกป่าพัฒนาชุมชน เป็นกิจกรรมที่สภานักเรียนพาน้องๆปลูก เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียนและชุมชน คืนสมดุลให้กับธรรมชาติ โดยนักเรียนนำต้นไม้มาคนละต้น และยังมีการนำพืชผักที่รับประทานได้มาปลูกที่โรงเรียน นอกจากต้นไม้จะช่วยคืนชีวิตให้สิ่งแวดล้อมแล้ว ยังให้เราอาศัยร่มเงาเก็บผลผลิตมารับประทานได้อีกด้วย การลดขยะตามแนวคิด สาม อาร์ หนึ่ง Reduce ลดการใช้ ลดการเกิดขยะ ลดพลังงาน ใช้ทรัพยากรน้ำและไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่า สอง Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ การนำเสื้อผ้าเก่ามาใช้เป็นที่ถูโต๊ะ ถูพื้น การนำกระดาษที่ใช้แล้วมาทำเป็นกระดาษโน้ต สาม Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ การเปลี่ยนวัสดุที่บางคนมองว่าไร้ประโยชน์ ให้เป็นสิ่งใหม่ที่มีประโยชน์ โดยนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ โรงเรียนบ้านสาหร่ายได้มีการบริหารทรัพยากรต่างๆ อย่างประหยัดและคุ้มค่า มีการกำจัดขยะที่ถูกวิธี เพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีในโรงเรียน โรงเรียนบ้านสาหร่าย เชื่อว่าการสร้างวินัยพื้นฐานจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่นำไปสู่การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านอื่นๆ รวมถึงการรับผิดชอบตนเองและสังคม เพื่อการเป็นผู้บริโภคและผู้ผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยโรงเรียนได้ตระหนักในความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จึงมีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นแบบอย่างให้แก่นักเรียน เพราะสิ่งแวดล้อมจะน่าอยู่ยั่งยืนต่อไปได้ ต้องเกิดจากการลงมือช่วยกันอนุรักษ์เพียงเล็กน้อย และช่วยกันอนุรักษ์ตลอดไป